โอ้ย ได้หยังเหรอครูบามื้อเนี่ย
ซุปหมากมี่แล้ว
ซุปบักมี่
แม่น
บักมี่สุกนะบ่
แม่น
ที่ลงมาเด้อครูบาไปนะ
แม่น
เจ้าสิมาซุปสุกอีหลีนะ
แม่น
แถมยังเอาไปต้มพร้อมเด้นะครับ เอา ป๊าด ขั่วในงาหอมๆ ครับ เออ ห่วย คือมาเฮ็ดค่ำแท้หลายมื้อน่ะ
ฮะ
ฮะ ค่ำแท้ล่ะ
ยันบ่เค็ง
ยันบ่เค็ง อ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเขาจะตำงาก่อนแม่นไว้
แม่น
งานี่คือต้องละเอียดเลย
ละเอียดละเอียด
โอ้ แต่ว่าเป็นหยังใสคือเป็นอย่างนั้นไหล
ฮะ ฮะ ยันบ่เค็ง
ยันมันบ่เค็ง
แม่น
อู้ บ่แม่นไหม้บ่อย
โอ้ย ไปทางช็อกโกแลตไปแล้ว
โอ้โห ช็อกโกแลต
แม่น
แม่นบ่ครูบา อ่ะ คือบักพริกนี่ก็ต้มพร้อมกันแม่นไว้
แม่น แม่น
บักพริกก็ต้มมาครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสุกพี่น้อง มันเลยกลายเป็นว่าเป็นเจ้าแรกของโลกไปเลย ซุปบักมี่สุก ป๊าดหนังแหม
ที่ได้หนัง
ป๊าดหนังงัวครับพี่น้อง อู้ย ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ไอ้มื้อนี้ภาพอาจจะ
แม่น
มืดแน่เออ
มืด
เอา คือคำว่าซุปนี่ทุกอย่างหน่อย ว่าแม่น แม่น ไอ้นี่ขาดบักถั่วบ่ได้เด้
แม่น
แต่ว่าพูดถึงการซุปเนี่ยครับ ซุปแต่บักถั่วก็ได้แม่นบ่
แม่น
มันคือแม่นอย่างเดียว ไอ้ย่านมันเป็นหยัง
ย่านบ่เค็ง
ย่านบ่เค็ง แม่นบ่ครูบา
แม่น
เอา เบิ่งหนังครับ เบิ่งหนังพี่น้อง โอ้ย เหลี่ยมมากๆ ว่าบอสซิมมึงก่อนนะครูบา เออ ลองมึงดู อุ้ย คักวะ
คักครับ
หอมนี่ใส่เป็นหอมหยังแน่เนี่ยไอ้
หอม
ใบเลื่อย
ใบเลื่อย กับไอ้ใบไอ้ขิง
ใบขิงครับ เอาลองมึงกันนะ ปรุงก็จะมีสูตรปรุงทั่วไป
แม่น
จะเป็นไอ้ผงชูรส น้ำปลาแดกนี่ขาดบ่ได้แม่นบ่
ขาดบ่ได้
รสน้ำปลาแดกน้ำปลาครับ เท่านั้นเลย โอ้ คนนั้นซอยหนังกินแล้ว อ๋อ หล่นโคกเลยมื้อนี้ เอา นี่แหละครับ คำว่าแบบบ้านๆ แบบมีเค็งน้อยเนาะ
แม่น
อุ้ย ป๊าด เหนียวหนืดๆ เลยน้อยเนาะ แม่น เค็งคักครับ มาครับพี่น้อง บาดเนี่ย โอ้ย เขาก็กำลังนึ่งบาดเนี่ยได้แต่เขาไอ้
ข้าวสวย
ข้าวสวยมา อู้ เป็นไงไอ้ เค็งคัก มึงครับ อันนี้เป็นไอ้ใบมะกอกน้อย
นะ
โอ้ย ครับนี่ไหม นี่แหละครับ โดนๆ เที่ยนึง บ่ได้กินโดนเลยหน่อยเนาะ โอ้ จังครับ โอ้ ใบมะกอกอะ เอา นั่นแหละครับ เทิงลม เทิงฝน เทิงฟ้าเนาะไอ้เนาะ อันนี้ก็ได้เปิดโหมดเครื่องบินนี่นะไทยอะ <laughs> ฟ้าแฮงโพด เอา สำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากให้เฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบเค็งลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยเอกเนาะ สำหรับคลิปนี้หาหม่องลงศูนย์ หาหม่องสุดยอดมื้อไหน เอา
สุดยอด แบบต้องบอกให้กันดอก
อุ้ นี่แหละซิกเนเจอร์ครับ เบิ่งซิกเนเจอร์ เบิ่งท่ายำครับ นี่แหละครับ นี่ <laughs> ท่ายำอ่ะ เอาบอส
จุจ่อจุไผมันเดียว
เออ อุ้ย เด็กกูบ่ ครับ ครับ นั่นแหละครับ เอา ถ้ามื้อนี้ถ้าผิดพลาดอิหยังออกไปต้องขอโทษขออภัยครับ มันค่ำอีหลีหน่อยเนาะ
แม่น
ต้องขอโทษหลายๆ ครับ เอา สำหรับมื้ออื่นหวังว่าจะบ่ค่ำน้อย ลองว่ามาเบิ่งครับ อยากเฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบเค็งๆ